สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเรียกจากประเทศเวียดนามนะ ประเทศเวียดนามนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับสำหรับ ฮานอยเฉพาะกิจออกเวลา5 โมง 4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นนะ4 โมงเย็นถึง4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ออกตามนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ออก57นะครับ557นะวันที่2เมื่อวานนี้นะครับ ออก557 10นะ10ช่อง VIP ให้012นะครับ เห็นไหมเนี่ย012มันมา10เลขกินตับกันเองนะ57ชุดวินก็เข้า57นะเนี่ยนะ ชุดวินก็เข้า57นะครับ เข้าชุดวิน57กับกินตับกัน10นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรระวังและป้องกันก็คือ เอาเด่นไปลูดดีที่สุดนะ เพราะว่าจับคู่กันมันไม่แม่น ถ้าเกิดใครไม่เอาไปลูดนี่ก็ให้จับคู่แบบกินตับกันด้วยกันแล้วกัน เช่น จับคู่กันทั้งหมดแล้วนี่นะแล้วก็มาจับคู่กันเองก็คือ 0 1 1 0 0 2 2 0 1 2 2 1 กันไว้สักนิดๆว่างั้นเถอะ กันไว้สักนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามีทุนเรามีอะไรอยู่เท่าไหร่เนี่ยนะเราก็หาร3หาร5นะครับอย่าใช้หมดนะ เผื่อไม่ได้ไปต่อนะครับ ประมาณนี้นะ ครับหารออกมานะครับประมาณนี้ครับ มันออก0 1 0กับ57ฮานอยเฉพาะกิจนี่ก็ค่อนข้างจะเดินดีอยู่ แต่คนไม่นิยม เท่าไหร่นักเพราะยอดคนที่มาดูน้อยมากเลย สาเหตุเพราะว่าหนึ่ง เขาไม่มีที่ลง ไม่มีที่ลงนะครับไม่มีที่ไปเนาะเขาก็เลยแค่ดูเฉยๆประมาณนี้ คนที่มีที่ไปก็มาดูบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็คือยอดชมยอดดูของฮานอยเฉพาะกิจนี่ถึงได้ไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็มาดูกันคราวนี้ มาดูกันของวันนี้นะครับ วันนี้มีอะไรเราก็มาดูกัน วันนี้มี <coughs> วันที่3นะฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ก็ตามนี้ดูไปก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ7เห็นไหม7เอา7เป็นตัวตั้งนะ7เพราะว่ามันออก5 7ใช่ไหมข้างบน5 7ใครจะเอา0ไปตั้งก็ได้แต่มันจะออกคนละส่วนนะครับ7 8 9 0 1นะครับ0 1นะครับ2 3 4 5 6ตามนี้นะครับ เราถึงได้เด่นออกมา2 3 4 2 3 4คู่จับคู่กันก็คือ5 6 7 8 <coughs> ราวๆนี้นะครับ เราก็มาดูของจริงคราวนี้มาดูของจริงว่า มีอะไรบ้างนะครับของจริงนะ <coughs> เด่น2 3 4นะครับ มันก็มีผิดมีพลาดนะครับไม่ใช่ว่าจะเป๊ะเป๊ะทุกรอบนะ บางทีอาจจะดูโจทย์ผิดสาเหตุ ที่ มันไม่เข้า บอก2 3 4แล้วมันไม่มาเนี่ยมันอาจจะเป็นผิดพลาดที่ดูที่โจทย์ตั้งโจทย์ผิดนะครับประมาณนี้หรือว่าประเมินเลขโจทย์ผิดประมาณนี้นะครับมันจะผิดพลาดตรงนี้นะกรณีที่มันไม่เข้าไม่มานะประมาณนี้ ครับ เด่น2 3 4นะเน้นที่2กับ3กับ4นะครับ2 3 4คู่กันก็น่าจะเป็น5 6 7 8นะครับ5 6 7 8นะ 5เนี่ยส่วนมากมันไม่ค่อยจะมาคู่กันเพราะมันกระชั้นชิดเกินไปมันจะต้องห่างไป6 7 8 9อะไรประมาณนี้แหละนะ ค่ะ2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2นะครับ2 8 8 2แถมหน่อย3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3ส่วน4นะครับ4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4ตารางนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับวินนะ วินก็4 5 6 7 8ให้เอาหลักหน่วยเป็นตัวตั้งนะครับ5 6 7 8กับ2 3ครับ4ทับ4หมายความว่า4เป็นตัวรองนะเผื่อมีคนชอบเลข4ก็เอา มาผสมใส่ด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะ2 เด่นนะครับ2 3 4นะเน้นที่2กับ3นะครับรอง4นะครับ2 3 4นี่คู่ของเขาน่าจะเป็น6 7 8มากกว่า5มันกระชั้นชิดเกินไป คงไม่ใช่นะเนี่ยเขาคิดว่าตามนี้นะครับ ถ้า4มาก็4 5 4 6 4 7 4 8ราวๆนี้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งก็2กับ3นะขอเน้นที่3แล้วกันนะครับส่วน2กับ4เป็นตัวรองนะครับ รูดวิ่งที่3นะครับที่3เป็นหลักว่างั้นเถอะ2กับ4เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะ ครับ ประมาณนี้นะครับแต่สายเจาะก็ท้ายๆนี่นะครับสายเจาะนะ6 7 8นะครับ เราเน้นที่3แล้วก็3 6 3 7 3 8เด่นที่สุดนะตัวรองก็4ระวังตัวรองมันชอบมานะตัวรองนะครับแต่ก็เน้นที่3เป็นหลักนะครับเลขคี่นะครับตามนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับออกทุกๆวัน4โมงเย็นถึง4โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ